เป็นตัวแทนจำหน่าย เอ ไอ BigBot ได้อะไรบ้างครับ มีคนถามเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะหลายคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยกับการจำหน่าย digital product นะครับ เอ ไอ BigBot นั้นเป็น digital product เหมือนพวกซอฟต์แวร์ เหมือนพวกโปรแกรมต่างๆนะครับ แล้วข้อดีของมันคืออะไรคุณรู้ไหมฮะ ซอฟต์แวร์โปรแกรมต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้ขายขาดอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเราจะมีกำไรจากมันเนี่ยทุกเดือนทุกปีอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับ digital product แต่สำหรับ เอ ไอ BigBot เดี๋ยวคุณคิดดูนะครับ ผมขายสินค้าตัวหนึ่งสามร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับการขายดิจิการขาย Product อื่น ผมอาจจะได้กำไรหรือคอมมิชชั่นแค่ครั้งเดียว แต่ที่นี่นะครับลูกค้าของผมเนี่ยจะกลายไปเป็นชุมชนของผม เขาเหล่านั้นจะกลายไปเป็นนักเรียนจะเข้ามาเรียนคอร์ส ซึ่งเขามีคอร์สให้คุณเรียนฟรีด้วย คอร์สเกี่ยวกับ เอ ไอ ทั้งหลายฮะ การ generate รูป การสร้างรูปด้วย เอ ไอ การต่อยอดในเชิงธุรกิจ การสร้างสติ๊กเกอร์ขาย การทำผลิตภัณฑ์ขาย คุณจะได้เรียนคอร์สเหล่านี้มากมาย ตลอดระยะเวลาที่คุณเป็น member ของ BigBot เอ ไอ ดังนั้นการเป็นตัวแทนจำหน่ายของ เอ ไอ BigBot มันคุ้มมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่ามันสร้างความรู้แล้วก็สร้างแนวคิดใหม่ๆ กับโลกยุคใหม่ให้กับเราด้วย วันนี้ถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่า BigBot เป็นอย่างไร คุณสามารถเข้าไปดูระบบฟรีได้เลยครับ แล้วคุณจะรู้ว่าความสามารถของ BigBot และความรู้ที่คุณจะได้จาก BigBot นั้น มันมีมูลค่ามาก ๆ เลยครับ